สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากให้ทุกคนเปิดคลิปนี้ด้วยใจที่สงบ เพราะสิ่งที่หมอปลายเคยเตือนไว้ได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่มีใครคิด ไม่มีใครเชื่อ แต่สิ่งที่ท่านทำนายไว้เมื่อหลายเดือนก่อน วันนี้กำลังเป็นจริงทีละข้อ หมอปลายบอกไว้แล้วว่า ปีนี้น้ำจะมาแบบไม่ให้ตั้งตัว และหลายจังหวัดในประเทศไทยก็ได้เจออย่างที่เธอพูดน้ำหลากมาเร็ว รุนแรง และไม่ทันตั้งตัวจริงๆ ไม่ใช่แค่น้ำ แผ่นดินก็สะเทือนอย่างที่เธอเตือน เป๊ะ บางคนเรียกว่าบังเอิญ แต่หลายคนเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางอย่างบนฟ้าต้องการให้มนุษย์ตื่นรู้ หมอปลายเตือนเรื่องใหญ่ที่ยังไม่เกิด และกำลังจะเกิดเร็วๆนี้ หมอปลายบอกไว้ว่า ปีนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องภัยธรรมชาติแต่ยังมีเรื่องกรรมรวมของผู้คนที่จะเริ่มส่งผลทีละอย่าง จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนจำนวนมากต้องกลับไปทบทวนชีวิต ต้องรู้จักหยุด ต้องรู้จักดูแลบุญของตนเอง แต่ที่ทำให้หลายคนสะดุ้งยิ่งกว่าคือคำพูดต่อไปนี้ และคนที่มีลายมือกากบาทจะเป็นกลุ่มที่ฝ่าฟันทุกอย่างได้ดีที่สุด และเตรียมตัวรับโชคก้อนใหญ่ ในแบบที่คนรอบข้างยังตกใจ ลองยกฝ่ามือขึ้นมาดูตอนนี้มีใครเห็นกากบาทบนฝ่ามือบ้างครับ กล้องซูมช้าๆ เพื่อสร้างความลึกลับ ดนตรีทุ้มต่ำเริ่มดังขึ้นเหมือนลางบอกเหตุ ถ้าคุณมี คลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มาเจอ แต่คุณถูกดึงให้เข้ามาฟังสิ่งนี้ สิ่งที่หมอปลายทำนายเกี่ยวกับคนลายมือกากบาท หมอปลายเคยพูดชัดเจนว่า คนลายมือกากบาทคือคนที่ฟ้าเลือก เขาคือคนที่บุญเก่าจัดหนักเวลาโชคมาจะมาแรงจนตั้งตัวไม่ทัน และยังพูดต่อว่า ถ้าเป็นช่วงที่ภัยธรรมชาติเกิดพร้อมกันหลายอย่าง บุญของคนลายมือกากบาทจะยิ่งทำงาน และจะมีเหตุการณ์พลิกชีวิตแบบรวดเร็ว คำทำนายที่ทำให้หลายคนขนลุกที่สุดคือ จะมีคนลายมือกากบาทจำนวนมากถูกลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านบาทในปีนี้ ใช่ครับ สิบสอง ล้านบาท ไม่ใช่เงินหลักหมื่น ไม่ใช่หลักแสน แต่เป็นเงินที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ทำไมหมอปลายถึงพูดแบบนั้น หมอปลายอธิบายว่า เส้นกากบาทบนมือคือเส้นที่เกิดจากผลบุญเก่า มันเหมือนการคูณบุญหลายเท่าตัวในช่วงเวลาที่ฟ้าเปิด ช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดคือช่วงที่โลกเกิดความปั่นป่วน เช่น น้ำท่วม แผ่นดินไหวเบาๆ ภัยธรรมชาติแปลกๆ ผู้คนตกอยู่ในความกลัว ความไม่แน่ใจ หมอปลายบอกว่า ยิ่งฟ้าปั่นป่วนมากเท่าไหร่ พลังบุญของคนลายมือกากบาทจะยิ่งลุกขึ้นมาปกป้อง และดันชีวิตให้พุ่งขึ้นสูง นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่มีเส้นกากบาทถึงรอดเสมอ เจอเรื่องร้ายก็พลิกเป็นดี เจอปัญหาก็กลับมามีเงิน มีโชค มีงาน เหมือนมีมือมองไม่เห็นช่วยอยู่ตลอดเวลา คำเตือนจากหมอปลายที่หลายคนมองข้าม แต่หมอปลายเตือนว่า โชคใหญ่จะเข้าหาคนที่จิตนิ่งและไม่อาฆาต ห้ามพูดคำแรง ห้ามสาปแช่ง ห้ามด่าใครด้วยอารมณ์โมโห เพราะคำแรงจะย้อนกลับมาหาตัวเองเร็วมาก และที่น่ากลัวคือหมอปลายบอกว่า คนมีเส้นกากบาทแรงมาก ดีจะดีแรง แต่ร้ายก็จะร้ายแรงกว่าใคร เพราะเป็นคนที่เทพคอยจับตาอยู่ตลอดเวลา แล้วทำอย่างไรถึงจะดึงดูดโชค สิบสอง ล้านเข้ามาได้ หมอปลายให้สามเคล็ดลับที่สำคัญแบบห้ามละเลย หนึ่ง. ต้องทำบุญกับผู้มีพระคุณ พ่อ แม่ ผู้ให้หรือผู้ที่ดูแลเรา บุญนี้จะคูณเร็วที่สุดสำหรับคนลายมือกากบาท สอง. ห้ามพูดลบ ห้ามบ่นจนติดเป็นนิสัย เพราะพลังบุญจะไหลออกทันที และจะทำให้โชคก้อนใหญ่หายไป สาม. ให้ท่องคำนี้ก่อนซื้อลอตเตอรี่ ขอให้บุญเก่าที่สั่งสม โปรดนำพาโชคก้อนใหญ่เข้าหาข้าพเจ้าในเร็ววัน หมอปลายบอกว่าคำนี้เหมือนปลดล็อกบุญเก่า และทำให้บุญเคลื่อนตัวเร็วขึ้น สัญญาณที่บอกว่าโชค สิบสอง ล้านกำลังจะเข้าหา หมอปลายกล่าวไว้ว่า คนลายมือกากบาทจะมีสัญญาณล่วงหน้าเช่น รู้สึกปวดมือเฉียบพลัน มีญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับมาเข้าฝัน เจอนกหรือสัตว์ประหลาดในทางที่ไม่คาดคิด เห็นเลขซ้ำเช่น หนึ่ง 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 สอง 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 แปด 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 อยู่ดีๆ เหมือนมีใครเรียกชื่อเราเบาๆ หมอปลายบอกว่าไม่ต้องกลัว นี่คือสัญญาณจากฟ้าไม่ใช่ผี เป็นการเตือนว่าคุณกำลังเข้าช่วงเปิดบุญ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือจุดเริ่มต้นของคลื่นใหญ่ครั้งที่สอง น้ำท่วมเกิดแล้ว แผ่นดินสะเทือนแล้ว ต่อไปคือการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานของคนที่มีบุญเก่าแรง หมอปลายบอกว่า คลื่นใหญ่ครั้งที่สองจะเป็นคลื่นของโชค บางคนถูกหวย บางคนได้เงินก้อนจากงาน บางคนได้รับโอกาสใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิต และเธอย้ำว่า คนมีลายมือกากบาทคือกลุ่มที่จะได้รับก่อนใคร วันที่คุณกดเข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ใช่บังเอิญ ไม่ใช่เพราะระบบแนะนำ แต่เพราะบุญเก่ากำลังเรียกคุณ ถ้าคุณมีลายมือกากบาท เตรียมตัวให้ดี เพราะช่วงนี้คือช่วงเปิดทางรวยที่สุดของปี ภาพฝ่ามือขึ้นกลางจอพร้อมข้อความ โชค สิบสอง ล้าน ใกล้กว่าที่คิด อย่าลืมทำบุญ แล้วฟ้าจะให้มากกว่าที่ขอ
สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ มันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางครั้งฟ้าจะมีวิธีส่งสัญญาณแปลกๆ ให้กับผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ขอให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะนี่คือพิธีปลดล็อกโชค หนึ่งร้อยล้านบาท พิธีที่หมอดูโบราณ เกจิหลายสำนัก และหมอผู้รู้พลังพิเศษต่างเชื่อเหมือนกันว่า ทำถูกวิธี โชคใหญ่เปิดทันที และพิธีนี้ต้องทำก่อนวันหวยออกหนึ่งวันเท่านั้น ทำไมคนที่มีเส้นกากบาทถึงมีโชคใหญ่ หมอดูโบราณเชื่อว่า เส้นกากบาทคือเส้นของบุญเก่าที่รอปลดปล่อย บุญนี้ไม่ได้ให้ทีละน้อย แต่จะให้แบบพุ่งแรงเป็นเงินก้อน และมาในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต และที่สำคัญ คนที่มีเส้นกากบาท คือคนที่ฟ้าเลือกให้รวยทางลาภลอย ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ เงินฟ้าประทาน เงินก้อนเข้ามาแบบคาดไม่ถึง โชคแบบทันทีทันใด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นง่ายกว่าคนทั่วไป เพราะบุญเขามี แต่ต้องเปิดใช้ให้ถูกจังหวะ และจังหวะที่ทรงพลังที่สุดคือ คืนก่อนหวยออก คืนนี้จะเป็นคืนที่พลังงานเชื่อมถึง เป็นช่วงที่เปิดประตูบุญ และทำให้คนเส้นกากบาทสามารถดึงโชคเข้าหาตัวเองได้มากที่สุด ทำไมต้องทำก่อนหวยออกหนึ่งวัน ในทางพลังงาน คืนก่อนวันหวยออก เป็นวันที่พลังโชคลาภหมุนแรงที่สุด เหมือนกระแสน้ำที่กำลังพุ่งสูงสุด ก่อนแตกซ่านกระจายออกไปในวันรุ่งขึ้น คนเส้นกากบาทมีคลื่นบุญของตัวเองอยู่แล้ว แต่ต้องตั้งให้ตรงคลื่นบุญของกาลเวลา เหมือนมีสัญญาณอยู่สองสัญญาณ หนึ่ง อยู่ที่มือของคุณ สอง อยู่ในค่ำคืนก่อนวันโชค ถ้าสัญญาณทั้งสองตรงกัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ โชคใหญ่ระดับปลดหนี้ เปลี่ยนฐานะ และเป็นเศรษฐีทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมพิธีนี้จึงสำคัญ และต้องทำให้ถูกต้อง ที่สาม สามพิธีปลดล็อกโชค หนึ่งร้อยล้านบาท สำหรับคนเส้นกากบาท ทำก่อนหวยออกหนึ่งวันเท่านั้น พิธีข้อที่หนึ่ง จุดธูปหนึ่งดอก พร้อมเรียกบุญเก่า ให้คุณหามุมสงบ อาจเป็นโต๊ะหมู่บูชา หรือแม้แต่หน้าบ้านก็ได้ จุดธูปหนึ่งดอกเท่านั้น ไม่ต้องจุดหลายดอก ไม่ต้องพิธีใหญ่ เพราะคนเส้นกากบาทไม่ต้องเรียกใครมาช่วย บุญเก่าคือผู้ช่วยของคุณอยู่แล้ว เมื่อจุดธูปให้หลับตา แล้วพูดในใจว่า ขอให้บุญเก่าที่เคยทำมา เปิดทางให้ลาภลอยในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ไม่ต้องบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อใด ไม่ต้องเอ่ยตำแหน่ง เพราะพลังงานบุญจะวิ่งมาหาคุณเอง ตรงนี้สำคัญ อย่าพูดคำว่าร้อยล้าน หรือหนึ่งร้อยล้านตรงๆ เพราะหมอรุ่นเก่าบอกว่า โชคลาภเป็นสิ่งละเอียด ต้องให้ฟ้ากำหนดจำนวนเอง ถึงจะเข้ามาได้แรงที่สุด พิธีข้อที่สอง ท่องคาถาปลดล็อกโชคในใจ คาถานี้ต้องท่องเก้าครั้ง แต่ต้องท่องในใจเท่านั้น ไม่ต้องออกเสียง ให้ท่องว่า ฉันเป็นผู้มีบุญ ฉันเป็นผู้รับโชค บุญความดีที่เคยทำ ขอเปิดทางลาภใหญ่ในครั้งนี้ ระหว่างท่อง ให้หายใจเข้าออกช้าๆจังหวะสม่ำเสมอ คนเส้นกากบาทจะมีพลังคิดแรงเป็นพิเศษ แต่พลังนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อจิตสงบ พอท่องครบเก้ารอบ ให้ลืมตาช้าๆ จะรู้สึกเหมือนโลกเงียบลง นี่คือสัญญาณว่า จิตของคุณเริ่มตรงกับคลื่นบุญ พิธีข้อที่สาม ล้างคำลบออกจากตัว คนที่มีเส้นกากบาท มีพลังพูดพลังคิดที่แปลกกว่าคนอื่น คิดดี ดีเกิด คิดร้าย ร้ายเกิด คิดลบก็จะดึงโชคออกจากตัวทันที หมอปลายและหมอหลายสำนักพูดเหมือนกันว่า จะรับโชคใหญ่ต้องไม่มีพลังลบตกค้าง ให้ทำดังนี้ ก่อนนอนให้ล้างมือทั้งสองข้างด้วยน้ำสะอาด ไม่ต้องน้ำมนต์ ไม่ต้องเกลือ แค่น้ำสะอาดธรรมดา ระหว่างล้างมือ ให้พูดในใจว่า ขอให้สิ่งไม่ดีหมดไป เหลือไว้แต่พลังดีสำหรับรับโชควันพรุ่งนี้ เสร็จแล้ว เช็ดมือให้แห้ง แล้วมองฝ่ามือตัวเอง ถ้าคืนวันนั้น คุณรู้สึกขนลุกวาบวาบ หรือรู้สึกอุ่นที่ฝ่ามือ คือสัญญาณว่า พิธีเริ่มทำงานแล้ว บุญกำลังถูกปลดล็อก สัญญาณว่าพิธีกำลังทำงาน หลังทำพิธีทั้งสามอย่าง ถ้าคุณเจอสิ่งเหล่านี้ แปลว่าโชคกำลังเคลื่อนมาหาคุณ อยู่ดีๆ รู้สึกขนลุก ฝันเห็นผู้ล่วงลับ ฝันเห็นเด็กหรือเห็นน้ำ ของเก่าพัง แต่มีของใหม่เข้ามาแทน มือร้อนหรือมือเย็นผิดปกติ รู้สึกอยากซื้อลอตเตอรี่เลขหนึ่งเลขใดเฉพาะเจาะจง นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า พลังบุญกำลังเคลื่อนเข้ามาในเส้นกากบาทของคุณ ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ และโดยเฉพาะถ้าคุณมีเส้นกากบาทบนฝ่ามือจริงๆ อยากให้รู้ว่าไม่มีอะไรบังเอิญ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปทั่วไป แต่เป็นคลิปที่ถูกพาคุณมาเจอ หมอดูทุกสำนักเชื่อว่า คนมีเส้นกากบาทจะมีช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ฟ้าจะให้ และเวลานั้นอาจเป็นตอนนี้ พิธีทั้งสามข้อที่ให้ ไม่ใช่พิธีมนต์ดำ ไม่ใช่ไสยศาสตร์อันตราย แต่เป็นการจัดพลังงานบุญให้ตรงเวลาทำให้โชคใหญ่เข้าได้แรงที่สุด ถ้าบุญของคุณพร้อม ถ้าเส้นของคุณถูกเปิด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็น เงินก้อน ความโชคดีระดับชีวิตเปลี่ยน หรือแม้แต่โชคใหญ่ หนึ่งร้อยล้านบาท ขอให้ผู้ที่ดูคลิปนี้ โดยเฉพาะคนที่แชร์ ได้ปลดล็อกบุญ ได้โชคลาภ และได้เจอสิ่งดีๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้โชคใหญ่เดินทางมาหาคุณ